สวัสดีครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่ นันทกรนะครับวันนี้พามาชมพื้นที่นะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับเป็น ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับไม่ใหญ่4 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับวิวภูเขานะครับวิวภูเขาสวยงามนะครับแปลงนี้นะครับ เนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงขายอยู่ไร่ละ 600,000 บาทนะครับ ไร่ละ 600,000 บาทนะครับที่สวยมากครับแปลงนี้ครับ เหมาะสำหรับ ทำ ปลูกบ้านสวนทำบ้านสวนเนาะแต่ตอนนี้มันจะเป็นท้องนานะครับเป็นนา ที่เดิมเขาทำนาไว้แต่ตอนนี้เกี่ยวไปหมดแล้วนะครับผม พื้นที่สวยงามนะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับวิวดีนะครับอยู่ในชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับแปลงนี้นะครับ4 ไร่ 2 งานนะครับ35 ตารางวานะครับไร่ละ 600,000 บาทนะครับไร่ละ 600,000 บาทนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างประมาณ50 เมตรนะครับ ที่จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้ามาข้างในนะครับผม หน้ากว้างติดถนนประมาณ50 เมตรนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบนะครับ วิวสวยงามนะครับภูเขานะครับผม วิวภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่ก็มีบ้านอีกเพื่อนบ้านกำลังปลูกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผม นี่ทางนี้ก็เป็นภูเขานะครับ นี่นะครับแนวพื้นที่ของเรานะครับ4 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับ แนวจะเป็นแนวรั้วนะครับแล้วก็คันคูตรงนี้นะครับยาวเข้าไป ติด ถึงกอไผ่นะครับผม4 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายไร่ละ 600,000 บาทนะครับพร้อมโอนนะครับแปลงนี้นะครับ ด้านข้างมีรั้วชัดเจนนะครับ วิวภูเขานะครับสวยงาม นี่วิวทางด้านหน้านะครับก็เป็น วิวภูเขาเนาะสวยงามภูเขารอบนะครับเพื่อนบ้านมีเยอะนะครับ เพราะอยู่ในชุมชนเนาะ แปลงนี้อยู่ตำบลห้วยแห้งนะครับ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมเขตติดต่อกับตำบลท่ามะปางนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนแก่งคอยบ้านนาครับ ประมาณ3 กิโลนะครับเข้ามาถึงแปลงนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนแก่งคอยบ้านนาเข้ามาถึงแปลงประมาณ3 กิโลนะครับผม ห่างจากทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชนะครับ ประมาณ4 กิโลนะครับ4-5 กิโลประมาณ5 กิโลนะครับผม นี่นะครับวิวทางด้านหลังนะครับวิวภูเขาสวยงามนะครับ เนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับ ขายอยู่ไร่ละ 600,000 บาทนะครับไร่ละ 600,000 บาท เป็นโฉนดครุฑแดงครับแปลงนี้ครับผม นี่ทางด้านหลังก็ไปติดตรงกอไผ่ครับวิวเขาล้อมรอบนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ ท้ายแปลง ติดตรงกอไผ่เลยนะครับแปลงนี้จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับยาวเข้ามาข้างในนะครับ ในพื้นที่จะเป็นเขาทำนาเนาะทำนาแล้วก็ ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่ไม่ลึกนะครับที่ไม่ลึกนะครับ ที่ไม่ลึกจากถนนจะถมก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าติดถนนนะครับผมนี่ด้านหน้าที่ติดถนนนะครับเขาถมไว้แล้วนะครับ ด้านหน้าที่ติดถนนถมไว้แล้วประมาณ สัก1 ไร่เลยนะครับเนี่ย สามารถปลูกบ้านได้เลยนะครับ ด้านหน้าที่ติดถนนสามารถปลูกบ้านได้เลยนะครับ ถมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับพื้นที่ที่ถมไว้นะครับด้านหน้านะครับ ประมาณ เกือบไร่อะครับ สามารถปลูกบ้านได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องถมนะครับ นี่นะครับหลักโฉนดครับมีชัดเจนครับแปลงนี้ มีหลักโฉนดชัดเจนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับมีลำรางแต่ตอนนี้น้ำแห้งนะครับ ลำรางติดกับถนนลาดยางนะครับ ครับอันนี้ถ่ายจากข้างหน้านะครับ จากติดถนนลาดยางเข้าไปในแปลงของเราเนาะ นี่นะครับติดถนนลาดยาง น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมครับแห่งนี้นะครับ มีสายอินเทอร์เน็ตนะครับครบ ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ50 เมตรนะครับน่าจะได้ ถนนเส้นนี้ออกได้หลายทางนะครับออกสระบุรีก็ได้ ไปทางพระฉายออก พหลโยธินก็ได้นะครับนี่ ครับสำหรับแปลงนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีแปลงสวยๆจะมาฝากกันอีกนะครับผมอย่าลืมนะครับแปลงนี้ถ้าสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับคุณไก่ นันทกรนะครับผม เจอกันใหม่แปลงหน้าครับผมครับสวัสดีครับ